มาครับวันนี้ผมก็เปสิพามาซุปเปอร์บอสเป็นคาแค่ที่มีคาเฟ่พร้อมร้านอาหารลับๆคาแค่เราล่างเริ่มต้นก็แค่200 บาทนี่ขัดแบบเงาๆแนวนี้ให้เลยล่างครบ10เทื่อฟรีไปเลยอีกเทื่อนึงเช็คอินรับไปเลยน้ำเปล่าขวดหนึ่งหรือสิเก็บเป็นส่วนลดในการล้างรถก็ได้ร้านคาเฟ่ราคาเริ่มต้นก็แค่50
เลย เช็ค
บาท มีทั้งกาแฟโกโก้มีมุมนั่งเล่นของเด็กน้อยพร้อมนี่ก็เป็นร้านอาหารลับๆบอกเลยเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพมีอย่างแน่มีอย่างแน่
มือนี่กระจัดเลยครับกับปนปลาดุกผักลวกต่อเลยครับกับต้มส้มปลาแดงปลานิ่นทอดกระเทียมตอนใหญ่ๆกระหามพาดขาดไม่ได้เลยตำแตงไข่ต้มแต่ละเมนูบอกเลยครับโคตรเด็ดเห็นแล้วหิวเลย
ผมก็เปิดแล้วก็ฝนปลาดุกผักลวกใส่ผักตอนยังไงแนวนี้ก็ปนบอกเลยให้สองโปบ่พอลาดปนลงแค่รสกับบวบยัดพร้อมกันบอกเลยโคตรนัว
แซ่บชั่วๆสั่งเลยครับต้มส้มปลาเนียนมาแบบเล่าๆครับใส่ผักกระแยงใส่ส้มบะขามน้ำซุปกระโคตรกลมกลมเนื้อปลากระโคตรแน่กินกับข้าวสวยพร้อมกับเนื้อปลาตอนใหญ่บอกเลยครับว่าเล่าแท้ทำเถิงทำ
ต้ม น้ำ กิน
ผมก็ต่อแล้วก็ปลานิลทอดกระเทียมบอกเลยตอนโคตรใหญ่ตักขึ้นมาลาดน้ำซอสแบ่งเครื่องจังหน่อยหนึ่งยังไงคือเก่าจัดเข้าไปอู้โคตรกรอบโคตรดี
เถิง เลือดอีสานก็ขาดไม่ได้แล้วครับกับปลาแดกแตงกวากรอบๆถือกับปลาแดกตรงตวงกินพร้อมกับไข่ต้มยางบักตัวบอกในคำเดียวเข้ากันที่สุดแล้วผมบอกเลยว่าล้างรถอยู่ร้านซุปเปอร์บอสนี่กิจกรรมโคตรหลายเลยครับมีทั้งคาเฟ่ร้านกับข้าวผ้าลูกผ้าเต้าผ้าครอบครัวมากก็ได้หรือว่าสิผ้ากิ๊กมากก็ได้
ร้านเราง่ายๆครับนี่สี่แยกวนารมเลี้ยวตามทางนี่มาเลยเลยซอยมอเตอร์ไซค์หน่อยหนึ่งแนวซ้ายสิเห็นร้านเราเลยฝ่ามา